สวัสดีค่ะ มาค่ะ กินข้าวกันลาว กินข้าวกับป้าปูค่ะ วันนี้มีเมนูคั่วเคยเครื่องค่ะ คั่วเคยเครื่องไม่ใส่อะไรเลยค่ะไม่ใส่ไข่หรือไม่ใส่อะไรทั้งสิ้น แล้วก็แกงส้มปลาหัวโม้งค่ะ ผักนอกก็มีวันนี้ ลูกเนียงเพาะ ลูกเนียงอ่อนมั่งไม่อ่อนมั่งถึงกับลูกถั่ว เพกา แล้วก็หอมแดงค่ะ มาค่ะ กินกันลาว กินข้าวกันค่ะ อันดับแรกก็เคยเครื่องก่อนค่ะ คั่วเคยเครื่อง อยากกินมาหลายวันแล้ว วันนี้ให้ลูกสาวขูดพร้าวให้สองหน่วย ฝนๆ ร้อย ที่จริงมันต้องเปิบ ร้อย ไม่ทันกลืนทีหรอยแล้วค่ะ เพราะว่าลิ้นมันสัมผัสได้ ไม่ต้องรอกลืน ซดน้ำแกงส้มก่อนค่ะ หรอย ได้แรง แกงเองหรอยเองค่ะ ลูกเนียงเพาะ กินได้ไม่ได้เทือนไปเลยค่ะ นอนคนเดียว ตามด้วยปลาหัวโม้ง ร้อน <coughs> ซดน้ำแก่ๆ นิด ฝนตกตก <coughs> กินข้าวแกงอะไรก็อร่อยค่ะ อร่อยมาก แกงส้มปลาหัวโมงกันปลาปูจะกินแต่ หัวมันค่ะ เนื้อไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ชอบกินหัวปลามันมัน กับชิ้นนี้ชิ้นใต้ท้องมันอร่อย บางทีก็อยากกินแกงส้มปลาเค็มกันเนาะ แกงส้มปลาเค็ม เขาเรียกปลาอะไรล่ะ <coughs> ปลาทูแคบ ปลาทูแคบเค็มแกงน้ำส้มร้อย แกงลูกข้ามอ่อนก็ร้อย กลางแต่งเงือก <laughs> แต่งเงือกก็ไม่เผือกค่ะให้ยาก ป้าปูคั่วเคยเครื่อง สูตรของป้าปูนะ ป้าปูจะ เอาพร้าวมาคั่ว แล้วก็เอามาทิ่มทิ่มให้แตกมันเลยแต่ถึงเอาใส่ลงไปในเคยเครื่องอีกที่หนึ่งมันจะทำให้เคยเครื่องข้นค่ะ ป้าปูชอบกินแบบนั้น แต่ บางคนเขาก็ไม่ใส่แหละแต่คนชอบค่ะแต่ ใครชอบแบบไหนทำแบบนั้น ส่วนป้าปูมันข้นดีแกงนั้น ถ้าใส่เอาเปล่าคั่วลงไปกัน ป้าปูคั่วป้าปูไม่ชอบใส่ไข่หรือใส่อะไรเลยค่ะ ถ้าใส่เปล่ากับเครื่องแกง ป้าปูชอบกินแบบนี้ ตอนเด็กๆกับป้าปูจะคั่วกินบ่อย พออยู่ในสวนพร้าวพร้าวแก่ๆมันล้นนะพอพร้าวรวงก็เอามาตำ กินได้คั่วเคยเครื่องนะกินจนอ้วน อยู่ในสวนพร้าวของพร้าวไม่ปักเสื่อม บางเชื่อแกงคั่วปลาหัวโมง อยู่ในสวนดีอย่างนึงไม่อดพัก ถ้าขยันไม่อดพักปลูก นู่นปลูกนี่ป้าปูชอบทำสวน ป้าปูชอบปลูกผัก ลอยทุกวันรางวัลที่หนึ่งไว้ได้ซื้อที่สัก2-3 ไร่ไว้ปลูกผัก ก็ไม่ทุกสักทีนะ วันนี้ก็เบอร์ออกเลยล่ะก็ไม่ทุกสักตัวนะ อยากได้ที่ทำสวนสัก2-3 ไร่ อนาคตวางแผนไว้ว่า จะมีบ้านสวนค่ะ มีบ้านสวน หนึ่งได้เลี้ยงหมาเลี้ยงแมว ในพื้นที่ของเราไม่นักกู้ใคร มันก็ได้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไว้กินไข่มัน ก็ได้ปลูกผัก แล้วก็ปลูกไม้ยืนต้นด้วยอย่างผลไม้เงาะนุ่นพร้าวอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ผักสวนครัว ตอนอายุมากวางแผนไว้แบบนี้ค่ะ ใช้ชีวิตแบบพอเพียง ซื้อแต่ข้าวสารกับปลา ส่วนผักก็ปลูกเองค่ะ มีความสุข เพราะจริงๆ แล้วป้าปูเป็นคนที่ไม่ได้ชอบแสงสีอะไรหรอก ชอบอยู่แบบธรรมชาติแบบบ้านๆ 10 กว่านาทีแล้ว ไปก่อนละ เจอกันใหม่ค่ะพรุ่งนี้ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ